ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ตะลุยทุ่งกับลุงอัดกับคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์สารเพิ่มประสิทธิภาพเวิลด์แพลนท์และเวิลด์แพลนท์ไคโตซานของบริษัท World Class Innovation หรือ WCI นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ ผมมาที่ณที่แห่งหนึ่ง เป็นต้นอะไรนะครับ แล้วมันเป็นของใคร มันเกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์อย่างไร เรามาสอบถามกันที่เจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับ ตามผมมาเลยครับทางนี้ครับ คุณพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณพี่ครับอ่าขอขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ คุณพี่ชื่อ
ครับผมชื่อนายชวนหานรงค์
พี่ชวนหานรงค์นะครับอ่าพี่ชวนหานรงค์เป็นเจ้าของแปลงแห่งนี้ต้นอะไรครับพี่ต้นอะไรครับ
ครับผม ต้นทุเรียนครับ
ต้นทุเรียน
ทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนหมอนทอง
หมอนหมอนทอง
อ่า
ครับผม
อ่าพื้นที่นี้อยู่ที่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรครับ
อ่า ตำบลละอุ่นเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง
อ๋อ ตำบลละอุ่นเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง
อำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง ครับผม
ครับเอ่อนี่จะสังเกตว่านี่คือเขา พี่มาปลูกทุเรียนบนเขา
ครับผม
เอ่อ ของพี่มีทั้งหมดกี่ต้นครับต้นนี้
พันนิดๆครับ
พันนิดๆจะเห็นว่าต้นทุเรียนเนี่ยนี่กี่ปีครับพี่ยังไม่มีลูก
พันเศษเศษพันเศษเศษ สามปีสามปีครึ่ง
อ๋อประมาณสามปีเศษๆ
ปีสามปีสามปีเศษเศษ
อ่า เป็นยังยังไม่ออกลูกนะครับ ยังไม่ออกลูก แต่ว่าพี่ชวนได้รู้จักกับไอ้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้เมื่อไหร่อย่างไรครับ
ก็ประมาณปีหนึ่งอะประมาณปีหนึ่ง
รู้จักมาแล้วปีหนึ่ง
กับประมาณปีหนึ่ง
อ๋อพี่ใช้มาแล้วหนึ่งปี
ใช้กันหนึ่งปีครับ
อ๋อ อ่า วันแรกที่รู้จักใครแนะนำใครมาแนะนำให้รู้จัก
อ่ารู้จักก็รู้จักอยู่ผมอยู่ในวงไงรองสอน
อ่าฮะ
รองสอนแล้วก็เนี่ยพี่อนุวัฒน์
ครับเขามาแนะนำ
ครับแนะนำแนะนำ
แนะนำไม่ใช่เขามาแนะนำว่ายังไง
ครับ ครับมันก็แนะนำแบบนั้นแหละเขาก็แนะนำแบบว่าดีอย่างนั้นแหละแต่ผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
ดี อ่า ไม่ค่อยเชื่อ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมก็ก็คือพรรคพวกแล้วก็เพื่อนด้วยด้วยกันอย่างนี้ใช่ไหมผมก็บอกเอออย่างนั้นผมก็ขอลองอ่ะ
ยังไง เออ อ่า
ขอลองหน่อยครับ
ขอลองหน่อย ขอลองหน่อยที่เป็นไง ตอนแรกก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว
ครับคือไม่เชื่อหรอกถ้าเชื่อไม่ไม่ค่อยเชื่อคนง่ายๆด้วยแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมีมันมีมากอ่ะ
อ่า เออ มันมีเยอะใช่ไหมโอ้โหผลิตภัณฑ์เยอะแยะเยอะแยะมากมาย
มีเยอะมีเยอะใช่ใช่ใช่ผลิตภัณฑ์เยอะแยะ
ไม่เชื่อแล้วพี่ชวนทำยังไง
อ่า
ตอนนั้น
ก็ก็เขาบอกซื้อเถอะพี่ผมก็บอกโอเคซื้อลังหนึ่ง
ซื้อนี่คือซื้อแบบตัดความรำคาญหรืออะไร
ซื้อ แต่ก็คล้ายๆกันแหละคล้ายๆแต่ความรำคาญนั่นแหละ
คล้ายๆ <laughs> ตัดความรำคาญซื้อไป
คล้ายๆซื้อหนึ่งชุดหนึ่ง
ซื้อเยอะมากน้อยขนาดไหน หนึ่งชุด
ครับหนึ่งชุด
อ่าซื้อไปหนึ่งชุดปึ๊บ
หนึ่งไม่หนึ่งลังนะไม่ใช่ชุดลังหนึ่งลังเพราะของผม
อ๋ออ๋อหนึ่งลังสิบสอง สิบสองซอง สิบสองขวด
ครับ สองแปลงนี่ของผมใช้รอบหนึ่งก็อยู่ประมาณสามสิบถังอะ
อืมถังถัง
ลองก็ลองถ้าลองก็คือถังถังสองร้อยลิตร
สองร้อยลิตร อ๋อสามสิบถัง
ถ้าลองก็คือลองหมดเลย
อ่า ถ้า ถ้า อ้าว ถ้าลอง
อ่า
ลองหมดเลยไม่กลัวเสียหายเหรอ
ลองหมดเลย ไม่กลัวไม่กลัว มันมันไม่รู้จะกลัวอะไรแล้วอะถึงตอนใช่มาถึงตอนนี้ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้จะกลัวอะไรแล้ว เพราะใช้มันเยอะแยะมากมายแล้ว ก็เลยใช้ลองใช้ทั้งหมดเลย
ใช้เต็ม ใช้เต็มเต็มเลย
อ๋อ หลังจากลองใช้ไป ขนาดไหนประการใดกี่วันกี่เดือนกี่ครั้งหรือไงพี่ชวนรู้สึกว่าเกิด
ก็ประมาณสามเดือนไอ้สามครั้งหนึ่งเดือน
สามครั้ง สามครั้งหนึ่งเดือน
อ่าสิบวันครั้ง
อ้าว อ๋อ หลังจากใช้จากครั้งแรกไปแล้วเนี่ย
อ่าครับ ทีนี้ก็มันมีลูกน้องอยู่ในสวนอยู่ผมก็บอกผมก็บอกน้องบอกเฮ้ยมึงดูให้ดีนะ
อืม
นะอย่าให้เพื่อนหลอกฟรีนะอ่าแล้วก็ดูให้ดีจากการแตกต่างกันไหมนะคือทุเรียนนี่สังเกตดูใบจะสวยใบจะมันไหมก็ประมาณเก้าโมง
อา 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 เก้าโมงเช้า
ถ้าเก้าโมงเช้ากับบ่ายสามถ้าว่าทุเรียนมันมันคือใบใบจะมันนี่จะแววนี่จะดูออก
เออ เออ เออ
เออมันกระทบแสงพวกนี้มันจะปรุงปรุงอาหารมันจะมันคือพูดแต่ปรุงอาหารตอนนี้ไงประมาณนี้ผมก็บอกลูกน้องบอกสังเกตดูนะ
ครับ อาๆ อืม
อ่าก็ฉีดไปหนึ่งสองสามก็ลูกน้องบอก
สามครั้งปุ๊บ
ใช้ได้ในหัวใช้ในหัวใช้ได้
ใช้ได้ อ๋อ ใช้ได้คือสภาพใบเนี่ยเห็นอย่างที่
ผมก็อ่า สภาพใบสภาพใบใช่ครับ
อย่างที่พี่ชวนแบบว่าคือต้องการอะ
ใช่ใช่คือต้องอ่าใบมันเข้มมันแวว
ใบมันเข้มมัน อืม
มันแววจับจับแสงอ่ะพูดง่ายคือจับแสงประมาณเก้าโมงถึงบ่ายบ่ายสามประมาณเนี้ยอยู่ช่วงเนี้ยนะ
ครับ อา เออ
มันจะสวย
เออ แล้ว
ดูออก
ก็คือ เฮ้ย แสดงว่า เฮ้ย ใช้ได้แล้วไอ้ตัวนี้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ก็เลยใช้ต่อเนื่องมาตลอด
ใช้ต่อเนื่องมาตลอด
คือหนึ่งปีเนี่ย
เป็นปีอ่ะหนึ่งปีครับหนึ่งปีเต็ม
อ๋อ หมดไปประมาณเท่าไรแล้ว
ก็สิบลังสิบกว่าลังแล้วแหละนะสิบกว่าลังประมาณสิบกว่าลังประมาณ
สิบกว่าลัง สิบกว่าลัง ผมถามหน่อยพี่ชวน สิบกว่าลังที่ใช้ ใช้ไป พี่ชวนว่ามันคุ้มหรือว่ามัน มันแพงกว่าที่เคยจ่าย หรือมันถูกกว่าที่เคยจ่ายยังไง
ก็ถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพงอะนะแต่ว่า
ไม่แพง
นะครับความความสวยความสวยสวยกว่าสวยกว่าที่อ่า
อ๋อ หมายถึงว่า หมด หมดไปพอๆกับที่เคย
ใช่ใช่
ที่เคยใช้มา
ที่เคยใช้มาความสวยสวยกว่า
อ๋อ แต่อ๋อ
ใบมันจะยาวกว่ามันกว่าหนาใบจะหนาทุเรียนเนี่ยถ้าว่าใบไม่หนาไม่มันเนี่ยมันออกลูกยากออกดอกยากเพราะอาหารมันอยู่ที่ใบ
อืม อาอา อา
นะครับ
ครับ
อ่าพวกดอกพวกนี้มันมันมันจะดึงดึงอาหารจากใบนี่แหละไปปรุงไปทำ
อา
ออกดอกได้
อา
ถ้าใบบางใบเล็กแบบนี้มันไม่ออกอ่ะมันออกยากไอ้พวกนี้มันทำง่ายไงมันออกยกง่ายเราดูใช่
อืม อา อาพอพี่พอพี่ชวนเห็นอย่างงี้ปุ๊บเฮ้ย
ใช่
สภาพใบอย่างงี้เนี่ย
อ่า
โอเค
ใบพร้อมอย่างนี้ก็โอเคละใช่
ใบพร้อมงี้แล้วเห็นบอกว่า สาม ปีเศษๆนี่รอบนี้ ทำแล้ว ทำลูกแน่ๆ
เอาลูกแล้วนี่เอาลูกแล้วก็เริ่มจะให้ลูกน้องทำงานแล้ว
เอาลูกแล้ว อา
อ่าแต่งต้นเปิดโคนแล้ว
ให้ลูกแล้ว อา
แต่งต้นเปิดโคนแล้วก็ครับ
แต่งต้นเปิดโคนเรียบร้อยปุ๊บ
ครับ
เดี๋ยวรอบนี้เอา เอา เอาลูกแน่ๆ
เอาลูกแล้วเอาลูกแล้ว
อ่า พันกว่าต้น คาดว่าจะออกดอกประมาณเดือนไหน
ก็ผมตีว่าปีกาปีกาธันวา
พฤศจิกา ปี
ครับปีกาเนี้ยเนี่ยปีกาเนี้ยเนี่ยก็เริ่มเริ่มแล้วครับครับก็เริ่มแล้วเนี่ยก็เริ่มจะเปิดโคนแล้วก็จะแต่งกันแต่งกันแหนงแล้วแล้วก็เปิดโคนแล้วก็เอาเลย
ปีนี้ป่ะ อีอีกเดือนสองเดือนนี่นะ เออ แล้ว แล้วให้มาจองตอนไหน ตอนเป็นลูกแล้ว หรือจอง จองเป็นดอก
จองลูกดีกว่า
จองลูก <laughs>
ดอกเดี๋ยวไม่สวย
นะฮะ โอเค แหม โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องหาวันนะถามแล้วว่ารีบจองลูกหน่อย เพราะว่าพี่ชวนบอกเอาแค่ห้าลูกพอ เดี๋ยวเกินกว่านั้น
มันมันนี่มันมีหลายสายพันธุ์นะพอผมอะครับมีมูลทันคิงมีนกกระจิบแล้วก็มีก้านยาว
หลายสายพันธุ์ด้วย เออ เออ
มีหมอนมีพวงมณี
เออ เออ
อ่ามี
โอ้ หลายพันเลย
ครับ
พี่ชวนปลูกหลายพันเลย
เนี่ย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 ตอนนี้เอ่อตอนนี้มูลทันคิงเนี่ย
ครับ อา
สองต้นล่างอ่ะ
เออ
ผมผมซื้อต้นมาซื้อต้นมาต้นสามร้อยแปดสิบแล้วก็อ่าเอามาทาบกับตอของเราที่มันมีอยู่อ่ะ
อ๋อ เรามีตออยู่แล้ว
มันจะเป็นเร็วครับไม่ตออยู่แล้ว
เออ
อ่าจะติดเร็วเป็นเร็วที่ในวงเนี่ยผมติดพร้อมกันเป็นแล้วปีนี้ปีนี้เป็นสองลูก
เออ อา เหรอ เออ
ลูกละสี่โลครึ่งมูซานมูซาน
เออ แล้วพี่ พี่ชวนว่า โอเค แบบใน ในความคิดของพี่ชวนเนี่ย ไอ้คู่เนี้ย ช่วย ช่วยต้นไม้พี่ชวนให้ ให้ดีอย่างงี้ใช่ไหม?
ดีดีดีครับดีดีมากด้วยดีมากด้วยดีไม่ใช่ดีดีดีมากเลย
เออ
ดีมากเพราะว่าเราดูสภาพแล้วเนี่ยอ่าผมอาหารนี่ถอดทิ้งไปเลยนะอาหารพวกสาหร่ายอะไรนี่ไม่มี
อ๋อ บรรดาไอ้อาหารอย่างอื่นที่พี่เคยใช้มานี่ถอดออกเลยไม่ใช้เลย
อ่าอ่าใช่ใช่อย่างอื่นถอดออกเลย ครับถอดออกเลยถอดออก
คู่นี้คู่เดียวจบ
คู่นี้คู่เดียวแล้วก็อ่ายายาฆ่าแมลง
อ๋อ ยาฆ่าแมลงก็ใช้ไปตามอาการ
กับเชื้อราแต่เชื้อรานี่ผมตั้งแต่ปีเนี่ยผมไม่เคยฉีดเลยนะนี่ที่ไม่ไม่ไม่ครับครับไม่ไม่ฉีดเชื้อราเลย
คือใช้มาตลอดปีเนี่ย ไอ้กันเชื้อราอะไรไม่มีเลยไม่มีให้เห็นเลย
ยาฆ่าแมลงอย่างเดียว ฆ่าแมลงอย่างเดียวฆ่าแมลงฆ่าอ่าไม่ไม่ต้องใช้ไม่มีเพราะเราเปลืองกระเป๋าใช่ไหมล่ะเพราะหนึ่งแล้วทุเรียนเราเล็กด้วยทุเรียนเราที่ภูเขาด้วยมันเป็นโรคเชื้อรายากอยู่แล้วแหละอ่าแต่ว่าผมว่ายาตัวนี้ก็เขาก็ต้านได้อยู่
อ๋อ ก็เป็นไม่มีก็ไม่ต้องใช้เนาะ เออ ใช่ เออ อา
ใช่แต่ทีนี้ผมว่าไอ้ตัวยาฆ่าแมลงเนี่ยมัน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 ต้องอยู่เป็นบางช่วงนะช่วงใบเพฉลาดเริ่มคลี่อะไรเนี่ยเราต้องดู
ครับ ใช่ อ้อ
ต้องดูเทคนิคที่ว่าเราต้องเอาเพลี้ยตัวไหน
ใช่ อา
อ่าเพลี้ยไก่แจ้เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นเพลี้ยอะไรมันมีอยู่หลาย
ก็ต้องดูรักษาตามไปตาม
เราต้องดูให้เป็นดูให้เป็นครับรักษาได้
ตามจังหวะเวลานะครับ
ครับแต่เรา ยาฆ่าแมลงนี่ผสมได้
ผสมได้
ผสมได้ครับผสมได้
ครับคู่นี้ผสมได้อยู่แล้วผสมได้ทุกอย่างนะ
อ่าอย่าอย่าให้ขาดเลยครับ
ก็ เอ่อ คาดว่าจะใช้ต่อเนื่องยัน ยันเก็บอีกรอบแน่
ก็ก็ก็ต้องต้องใช้เรื่อยใช้ใช้เรื่อยไปเพราะว่าผมแปลงแปลงใหญ่ของผมอ่ะผมมีอีกสองแปลงที่ในวงแล้วก็กับนครก็ใช้เหมือนกันครับใช้หมด
ๆ อืม ครับ อ๋อ ใช้หมด
ใช้หมดครับใช้ทั้งสามแปลงเลย
อันนั้นทุเรียนกี่ปี?
ทุเรียนในวงสามสิบกว่าปี
สามสิบ
นครยี่สิบกว่าปี
อ้าว แล้วได้ผลผลิตยัง?
ก็เหมือนกันได้เหมือนกันปีนี้ที่นครได้สิบสิบกว่าตันเจ๊เขาทำอยู่
สิบกว่า ใช้คู่นี้เปล่า?
คู่นี้เหมือนกันเหมือนกันใช้เหมือนกัน
ปีหนึ่งปีตลอดเหมือนกัน
แม่หนึ่งปีตลอดเหมือนกันซื้อพร้อมกันใช้พร้อมกันเหมือนกัน
อ๋อ อ้าว แล้วไอ้แปลง ไอ้แปลงที่อยู่ตรงนู้นเป็นไงผลผลิตปีนี้มันแตกต่างกับปีที่แล้วแบบขนาดไหน?
ก็มันมันแตกต่างตรงที่ว่าอ่ายอดยอดยอดออกเนี่ยยอดยอดยอดเดินดอกดอกไม่ค่อยไม่สลัด
ยอดเดิน ดอกก็ไม่ร่วงคือแตกใบอ่อนนะ
ไม่ร่วง ร่วงร่วงแต่ร่วงน้อยครับร่วงน้อยแต่เมื่อก่อนถ้าว่าเขาว่าพอเห็นยอดกับเห็นดอกหางแย้มานี่เขาเหมือนกลัวผีเลยสั่นเพิ่ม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 
อ๋อร่วงน้อยอา กลัวผีเลยใช่ไหม <chuckles> ร่วงแน่ๆเดี๋ยวไม่อยู่แน่ๆใช่ไหม
นะร่วงแรงๆเลยนะไม่อยู่นะแต่อยู่นะอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าเยินยอนะแต่ผมสังเกตด้วยตัวเองว่าผมคุยกับลูกน้องลูกน้องมาบอกลูกน้องว่าไม่ได้กินแล้วปีนี้
เออ อาๆ ๆ อา
แต่ดูไปมาอยู่
อยู่ หมายถึงดอกอยู่ลูกอยู่
แล้วก็ ครับผิวมีผิวอยู่อย่างหนึ่งผิวสวยผิวเขียวมัน
เออ
ผิวจะเขียวมันเหมือนใบเลย
อา
นะผมสังเกตดูว่ามันมีอยู่ต้นหนึ่งต้นนั้นน่ะว่าลูกน้องมาบอกไม่ต้องฉีดอะไรเลยนะ
ครับ
ฉีดแต่คู่หูอย่างเดียว
ครับ
ปื๊ดเขียวมันจริงๆไม่ต้องไปเอาตัวอื่นไปทำมันแล้วฉีดแต่คู่ไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเลย เออ
ยาฆ่าแมลงอะไรก็ไม่ต้องรบกวน
เออ
มันไม่ค่อยรบกวน
อา
ปีนี้ทุเรียนสิบกว่าตันมีเป็นหนอนอยู่สักไม่ถึงสิบลูกอะ
ไม่ถึงสิบลูกที่เป็นหนอน
ครับ ครับ
อ้าว แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ
ก่อนหน้านั้นก็มันมันมันก็เยอะนะเยอะ
เยอะหมายถึงเป็นหนอนเยอะ
เป็นหนอนเยอะมันลูกลูกที่ลูกติดติดกันสามลูกสี่ลูกอย่างนี้มันเข้าตรงกลางอะไรแบบนี้
อา เข้าตรงกลางใช่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยให้มันอยู่เป็นพวง
ฉีดยาก แต่นี้แต่ว่ายายาฆ่าแมลงเราก็ใส่ไม่ใช่เราไม่ใส่นะแต่ใส่ช่วงที่ว่าประมาณลูกสักโลสักโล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 ครึ่งอะไรประมาณเล็กๆพอลูกโตแล้วทีนี้พอหนามมันฉีกออกมาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องใส่แล้วฉีดตัวนี้
ครับ ครับ อันนี้เก็บไปหมดยังพี่ที่เราเก็บไปหมดแล้ว
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้วหมดนครก็หมดแล้ว
อ้าว เดี๋ยว อ่า แล้ว แล้วปริมาณผลผลิตมันแตกต่างกับ กับของเดิมที่ก่อนใช้คู่หูไหมไอ้แปลงนู้นน่ะ เพราะว่าแปลงนี้เราไม่มีลูกให้เห็นเนี่ย
ใช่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 
ไอ้ที่พี่เก็บไปนครใช่ไหมนครกับที่ไหนนะ
อืมอืม นครที่กับในวงนั่นแหละกับในวงเรานี่แหละ
ในวงใช่ไหม อ่าผลผลิตมันแตกต่างกับเดิมไหม
ก็แตกต่างนะแตกต่างแตกต่างแตกต่าง
แตกต่างยังไงพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยพอดีเราไม่ได้ไปแปลงนั้น
แตกต่างเรื่องการพวกการติดอะไรแบบนี้นะการติดลูกอะไรแบบนี้นะเมื่อก่อนที่ถ้าถ้าเราฉีดไม่ใช่ฉีดยาคู่หูเนี่ยไปตัวอื่นเนี่ยมันก็ใช้บวกกันหลายตัวยามันก็เปลืองนะความสวยงามบางทีหนามถ้าฉีดเยอะหนามมันก็แดง
ครับ ครับ อา ครับ
นะพวกยาฆ่าแมลงเป็นยาร้อนอย่างเงี้ยถ้าฉีดลูกเล็กๆนะ
อา ครับ
หนามมันจะแดงครับแต่นี่เราว่าเราไม่ต้องใส่เลย
อา ไม่ต้องใส่ไอ้พวกนั้นแล้วเออ
ไม่ต้องใส่เลยนะใส่ก็ใส่สักครั้งครั้งแรกอะไรแบบนี้เลยห่างๆกัน
เออ กันไว้หน่อยใช่ไหมเออ
ไกลกันไว้หน่อยอย่างนี้นะทีหลังเราก็ฉีดตัวนี้ตามไป
ครับ
หนามมันจะเขียว
หนามเขียวสวย
แล้วก็นะปลายหนามมันจะไม่แดงไงเพราะว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยเป็นถ้าเป็นเป็นยาร้อนเนี่ยหนามปลายหนามมันจะแดงเลย
ยาร้อน ถูกถูกใช่ครับ
ว่าหนามแดงลูกนี่ผิวมันจะแดงหมดอะนะไอ้นี่เราไม่ต้องใช้
อา ครับ
นะครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรมารบกวนก็คือ
ก็ ใช่ใช่
อย่างอย่างที่บอกสิบกว่าตันมีหนอนอยู่แค่
อ่าแค่นั้นแหละ
ประมาณสักสิบลูก
สิบลูกยี่สิบลูกแค่นี้
เออไม่เหมือนกว่าเดิก่อนเดิมก่อนหน้านี้ไม่ใช่แล้วแล้วอ่าปริมาณน่ะมันอ่ามากขึ้นน้อยลงกว่าเดิมอย่างปีนี้สิบตันเนี่ยมันมากขึ้นหรือมันน้อยลงกว่าเดิมกว่าปี
ผมใช่ ใช่ใช่ ปริมาณเนี่ยก็ถ้าว่ามันก็ใกล้เคียงกันคือต้นต้นมันก็ใกล้เคียงกันใช่ไหมความความอยู่มันอยู่ที่ต้นด้วย
ใกล้เคียงเดิม อ๋อครับ อา
บางทีต้นไม่ได้เพิ่มอะไรทรงพุ่มก็ไม่ได้เพิ่มอะไรมาก
ครับครับ
ก็เราเราเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มใช้
อ๋อแต่สภาพลูกสวยขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ
อันนี้ ลูกสวยครับสวยสวยสวยแน่ลูกจะสวย
อ๋อครับ เออ
น้ำหนักก็มันจะดีกว่าเนี่ยดีกว่าดีกว่าด้วย
น้ำหนักดีกว่าด้วยเออ
น้ำหนักดีกว่าลูกสวยกว่าลูกนี่สวยผมยอมรับว่าลูกสวยเขียวเขียวเหมือนใบเลยแหละ
ครับ
ผมไปสังเกตดูเออนึกว่าก็เขียวดี
ครับ
เขียวใช้ได้
พี่ชวนใช้ไอ้คู่นี้ปริมาณในการผสมผมพี่ชวนใช้ขนาดไหน
จะถังสองร้อยลิตรน้ำ
ถังสองร้อยลิตร
น้ำสองร้อยลิตรถังสองร้อยลิตรอ่าแล้วก็ใช้ตัวนี้ใส่น้ำหนึ่งลิตร
อา ทั้งซองหนึ่งซองเนี่ย
ครับทั้งซองครับ
ใส่น้ำหนึ่งลิตร
แล้วก็ใส่น้ำลิตรแล้วเขย่า
ปุ๊บเขย่าให้เข้ากันเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็
เข้ากันแล้วแล้วก็ใส่ถังสองร้อยลิตรสองร้อยซีซี
อ๋อถังสองร้อยลิตรก็ไอ้ไอ้น้ำหนึ่งลิตรเนี่ยที่ผสมแล้วเนี่ยไปใส่สองร้อยซีซีแสดงว่าชุดนี้ก็คือใช้น้ำได้หนึ่งพันลิตร
ใส่ ครับ ครับผม สองร้อยซีซี ช่วย หนึ่งพันลิตร
อาชุดนี้
อ่าหนึ่งพันลิตร
ฉีดครั้งหนึ่ง เอาเฉพาะแปลงนี้นี่ครั้งหนึ่งเท่าไหร่ครับ
กระบอกแปลงนี้ยี่สิบครับยี่สิบถัง
ยี่สิบถัง
อ่า
ยี่สิบถังก็ประมาณสี่ชุด
ครับ
ประมาณสี่ชุดใช้สี่ชุด
สี่ชุด ครับ
อ่ากี่วันครั้งครับ
ก็สตาร์ทเริ่มมาปุ๊บนะเราดูต้องดูใบถ้าใบใบใบอ่อนใบใบฉลาดเนี่ยถ้าเพลี้ยเยอะเนี่ยเราก็บวกเพลี้ยไปด้วยก็เจ็ด
ต้องดูใบ อา อา
เจ็ดแล้วก็ถอยไปประมาณสักสิบอะไรประมาณเนี้ย
อา อา
สิบสิบห้าอะไรประมาณเนี้ยอย่าย้ายเกินสิบห้า
อืม ครับ
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดสิบประมาณเนี้ยสวยแล้ว
อืม
สวยสวย
เอ่อเจ็ดว่างสิบวันครั้งบ้างสิบห้าวันครั้งบ้างแล้วแต่จังหวะแล้วแต่เทคนิคของอ่าเกษตรกรแต่ละบุคคลทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ชวนว่า
จะจะใช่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  ถูกต้อง ได้แต่จังหวะใช่ ใช่
ไอ้คู่นี้ช่วยต้นไม้ให้สภาพสวย
ครับสวยสวยครับแน่แน่การฟื้นการฟื้นฟูปรับสภาพต้นอย่างเงี้ยใบอะไรอย่างงี้มันจะสวยกว่าเก่าอยู่แล้วแหละมันทุเรียนบางปีหนึ่งอ่ะถ้าเป็นปีปีหนึ่งมันก็สลัดใบทิ้งออก
ใช้ได้แน่น แน่ๆ เออ เออ ครับ
แต่ว่าถ้าว่าใช้เราใช้ตัวนี้อาหารมันยังอยู่ในใบอาหารมันตัวลูกเนี่ยดูดไม่หมดเนี่ยก็มันยังอยู่ได้ครับ
เออ
อยู่มันมันมันไม่สลัดใบเก่าทิ้งและใบมันจะออกมาหนา
ครับ และที่ที่พี่พี่ชวนเห็นได้ชัดเจนก็คือไม่ไม่ไม่เห็นพวกราอะไรที่เคยมีไม่เห็นเลย
นะ อ่ารารารา
ไม่มีเลยนะครับ
ตัวตัวเชื้อรานี่ห่างเพราะว่าไม่ได้ห่างอะไรผมไม่ได้ฉีดเลยอ่ะ
ห่างไปเลย ไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดทั้งปีปีนี้ไม่ได้ฉีดเลย
เออ ไม่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่เท่าที่เท่าที่มีเนี่ยไม่เห็น
ไม่รู้ว่า ถ้าที่มองอ่ะไม่เห็นนะแต่ถ้ารู้ทำอะไรไม่รู้
<laughs> ไม่เห็นแล้วก็เลยไม่ใช้ ไม่เลยแต่ใช้คู่หูนี่มาทั้งปี
ไม่รู้แต่ที่มองไม่เห็นใช่ใช่
นะครับ อย่างนี้ท้ายนี้อยากให้พี่ชวนได้ได้ฝากหน่อยว่าเอ่อสำหรับผู้ที่จะดูคลิปนี้เสร็จแล้วว่าเอ่ออยากให้สัมผัสกับคู่หูนี้ยังไง
ก็เพื่อนเพื่อนเกษตรกรทุกคนนะครับผมว่าก็ลองลองไม่ผิดไม่ผิดหรอก
อืม
ครับไม่เหมือนผมลองได้ก็ตัดสินใจให้เร็ว
นะครับ
นะถ้าช้ายิ่งช้ายิ่งยิ่งยิ่งเสีย
ยิ่งใช้ยิ่งเสีย
นะยิ่งเสียยิ่งช้ายิ่งเสียหายตัดสินใจให้เร็วแล้วก็จะดีตอนนี้ผมก็แนะนำทีมงานไปหลายๆคนแล้ว
อืม
ก็มาดูนะถ้าสภาพว่าถ้ามีการที่ว่าหนึ่งก็พูดจริงไหมโม้จริงไหมก็มาดูสวนเองก็แล้วกัน
อา อามาดูที่ต้นเลยเออ
อ่ามาดูที่ต้นเลยก็ผมก็บอกเออนี่ตัวอย่างให้ดูแล้วเนี่ยผมใช้เนี่ยซองก็มีเยอะแยะไปใช่ไหมไม่ใช่เราโกหกเราหลอกอะไรให้มาดูเต็มสเต็ปแล้วก็คุณเอาไปใช้เอา
เออ อา เออต้นไม้บอกต้นไม้ไม่โกหกอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ต้นไม้เขาบอกแล้วเขาก็บอกแล้วเขาบอก
เออใช้นี่อยู่แล้ว
ภาพภาพเขาฟ้องออกมาแล้ว
ครับ
เขาว่าเออนี่แหละถ้าคุณจะใช้ได้ก็ใช้เลย ถ้าไม่เต็มใจใช้ก็ผมก็ได้ว่ามันมันมันอย่างว่าคนเนี่ยเราจะบอกอย่างไงเขาไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่ออยู่นั่นเลย
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วอ้าวอีกนิดหนึ่งพี่ชวนในความรู้สึกพี่ชวนผมขอถามย้ำนิดหนึ่งไอ้คู่นี้เนี่ยพี่ชวนว่ามันเฮ้ยมันเฮ้ยพอใช้แล้วเฮ้ยเท่ากับกูต้องจ่ายต้นทุนเพิ่มหรือเปล่าหรือยังไงแบบไหน
อ่าถ้าถ้าเราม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 านึกแต่ละซองแต่ละขวดเนี่ย
อา
ผมคิดว่าโอ้โหมันหนักนะ
อามันหนักนะคิดว่าอย่างงั้นใช่ไหม
อ่าใช่แต่ถ้าเราเราเรามาใช้เอาเอาเอาความจริงมาใช้นะเอาหัวใจเข้าไปใช้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่
พอใช้จริงแล้วปุ๊บ
ใช้จริงแล้วมันมันผลผลตอบรับมันดี
อย่างอื่นมันมันตัดออกตัดอย่างอื่นออกไปได้เยอะ
มันมัน มันตัดออกตัดตัดออกเยอะแล้วก็ลดต้นทุนตัวอื่น
เออ
อีกเยอะเยอะดี
เออ นะบางคนบางทีเห็นแบบเฮ้ยคู่นี้ราคาโอ้ราคาเท่านี้เหรอโอ้จะกลัวจะถูกหลอกขายใช่ไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นก็
ใช่ ใช่ ดู ใช่ใช่ใช่ ก็คนมันโดนมาเยอะแล้วไง
โดนมาเยอะ <laughs> แล้วแล้วก็โดนมาตลอดด้วย
โดนมาตลอดด้วย
เออโดนมาตลอดเลยหนีไม่พ้น
ไม่ฮะเซลล์เข้าเซลล์เข้าสวนเนี่ยตัวพอจะวิ่งแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> ไม่รู้มันดีทุกคนอ่ะ
เออ เออมันดีทั้งนั้นใช่ไหม
นะมันดีอะไรดีทุกเรื่อง
เออ
ดีทุกเรื่องพอดีผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะไปกินข้าวที่บ้านผมที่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 ทุ่งตะโกนะ
เออ ครับ ครับ
ก็บอกพี่ปุ๋ยบางยี่ห้อนะที่แตกในกูดังผมไม่ใส่เลยอ่ะไปอย่างนั้นเลยนะเขาก็สร้างสวนเหมือนกันอ่ะ
เออ เออ
นะบางยี่ห้อที่แตกในกูดังอ่ะบางทีก็ผมไม่ทิ้งผมไม่ได้เก็บไปใส่สวนเลยผมเก็บทิ้ง
เออ
นะบางทีโอ้ขนาด เขารวยๆแล้วเนี่ยเขายังไม่ใช้เลยของไม่ดีใช่ไหมล่ะ
เออใช่
เราเออต้องเข้าใจแต่ถ้าถ้ามาปรับตัวเราเองเนี่ยผมก็พาเขามาแนะนำนะนี่เขาก็แถวนี้เขาก็มีฉายาเหมือนกันชวนเรียนสวยเขาว่า
เหรอ เอออ้าวท้ายท้ายนี้อีกนิดหนึ่งย้ำอีกครั้งพี่พี่ชวนผมถามคำหนึ่งไอ้คู่นี้ใช้แล้วดีจริงไหมพี่ คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
มองกล้องว่าดีจริง
ครับสุดยอดดีจริงๆ
พี่พี่ชวนยืนยัน
ครับดีจริงๆ
นะพี่ชวนปลูกทุเรียนนี่พันกว่าต้นในแปลงนี้แค่แปลงนี้นะอีกสองแปลงโอ้โหพอดีเราไม่ได้เก็บภาพเพราะเก็บเก็บไม่ทันแล้ว
ไม่ต่อไปต่อไปก็ได้ดูอยู่แล้วแหละเดี๋ยวก็ได้ดูอยู่แล้วแหละได้ไปได้มากันอยู่แล้วแหละ
นะ ได้ดูอยู่แล้ว อ่านะ
ได้ดูได้เห็นอยู่แล้ว
นี่นี่คือพี่ชวนบอกนะครับแล้ววันนี้ใช้ คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยมาตลอดหนึ่งปีเต็มแล้วนะครับแล้วกำลังจะเก็บลูกแล้วปีนี้เราได้ดูทุเรียนสามปีเศษขึ้นลูกแล้วเดี๋ยวเราตามเก็บภาพกันอีกทีนะครับตอนที่ผลผลิตมันออกดูที่ต้นขนาดแค่นี้นะครับต้นเล็กๆแค่นี้สามปีเศษบางทีบางคนก็ยังปล่อยลูกทิ้งเลยปีแรกเดี๋ยวดูพี่ชวนว่าจะทำจะพี่ชวนจะเอายังไงต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชวนมากที่ ได้ให้โอกาสผมแล้วก็บริษัท World Class Innovation กับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับ ได้มาสัมผัสกับเขาเรียกความมหัศจรรย์ของคู่หูมหัศจรรย์
ครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชวนมากนะครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
นะ นะครับท่านผู้ชมครับยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่ชวนครับอยากย้ำอีกที อย่างที่พี่ชวนบอกครับ เอาไปให้ต้นไม้ท่านให้ต้นไม้ท่านสัมผัส ให้ต้นไม้ท่านได้ลิ้มลองครับแล้วรอดูที่ต้นไม้ครับต้นไม้อ่ะไม่หลอกเราครับต้นไม้ไม่โกหกเราถ้ามันดีอะไรดีมันจะฟ้องออกมาอาการอย่างที่ต้นของพี่ชวนที่บอกเรานะเพราะฉะนั้นนะครับตอกย้ำนะครับเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจจริงๆนะครับ อย่าพลาดครับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวิลด์แพลนท์แล้วก็เวิลด์แพลนท์ไคโตซานครับคู่นี้คู่เดียวจบครบทุกเรื่องอย่าลืมครับ คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับทีเด็ดของเขาครับ ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้จริงๆครับสำหรับวันนี้โชคดีครับและสวัสดีครับ